สวัสดีทุกคนค่ะ Xin chào สวัสดีวันที่ แปด ที่ดานังประเทศเวียดนามนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ ก็จะอยู่ในเมืองในสุดเลย วันนี้คงจะเป็นวันที่เดินเยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะลองไปดูตลาดที่เป็นตลาดของเวียดนามว่าเขามีของอะไรแปลกๆขายบ้างนะคะ เพื่อนๆตามกันไปดูนะคะ เดี๋ยวมื้อเช้าของหน่อยนะคะก่อนออกเดินทางก็จะกินโยเกิร์ตตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็นโยเกิร์ตอะโลเวล่าอร่อยจริงๆอันนี้ชอบมากเลยอะ วันนี้นะคะเพื่อนๆหน่อยจะเดินเป็นระยะทางที่ไกลมากๆ คาดว่าวันนี้น่าจะมีเดินถึง ยี่สิบ กิโลนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะเข้าไปในเมืองกันนะคะ ซึ่งจะเป็นอยู่ในเมืองแบบในเมืองจริงๆเลย อยากจะไปสัมผัสแบบบรรยากาศตลาดแล้วก็ของกินที่มันเป็นแบบของกินแบบ local ของที่เนี้ยจริงๆนะคะ ว่ารสชาติมันจะอร่อยไหมหรือว่ารสชาติเป็นแบบไหน อยากจะไปลองหลายๆอย่างเลย เพราะว่าเมื่อประมาณเอ่อ เมื่อประมาณสอง สองสามคืนก่อนเนี่ยเราได้ไปตอนกลางคืนมาแล้วนะคะ แล้วเราก็เห็นว่ามันมีของกินเนี่ยขายเยอะมากเลย แต่เราก็อิ่มยังไม่ได้แบบลองอะไรเลย วันนี้ก็เลยเตรียมท้องพร้อมๆ เพื่อจะไปลองชิมนะคะ อาหารที่เป็นแบบ local ของทางเวียดนามนะคะ ที่เมืองดานังตรงนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆตามหน่อยไปเลยแล้วกันนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินมานะคะ เราก็เจอวัดนะคะ แล้วก็มีองค์เจ้าแม่กวนอิมหน่อยก็เลยเข้าไปกราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆที่บ้านเนี่ยก็คือเป็นคนจีนด้วยก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมตั้งแต่เด็กแล้วนะคะเขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ให้ขอพรได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องความรักเรื่องหน้าที่การงานการเงินนะคะ ก็สาธุขอให้กลับไปแบบเฮงๆปังๆอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินตอนนี้เรามากันได้ประมาณยังไม่ถึงไหนเลยนะ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเลย เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตลาด Corn Market นะคะแล้วก็ใช้ระยะเวลาเดินทางตอนนี้เหลือเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะถึงจะถึงตลาดนะคะจะเป็นตลาดพื้นเมืองตลาดพื้นบ้านนะคะที่คนดานังเขามาช้อปปิ้งซื้อของกันนะคะเดี๋ยวเดินต่อ ยี่สิบ นาทีค่ะ ทุกคนคะอีกประมาณ หก นาทีนะคะเราก็จะถึงที่ Corn Market นะคะซึ่งเป็นตลาดพื้นเมืองตลาดพื้นบ้านของคนดานังนะคะคือหน่อยจะบอกว่าตั้งแต่หน่อยมาอยู่ที่ดานังเนี่ย หน่อยใช้วิธีการเดินเนี่ยนะคะเกือบทุกวันเลย คือน้อยมากเลยที่จะแบบ เอ่อนั่งรถแท็กซี่หรือว่าขนส่งสาธารณะนอกจากว่าเราจะไปเที่ยวพื้นที่ที่มันแบบไกลๆนิดนึงอะนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเดินเป็นหลักเลยนะคะเพราะว่าอยากจะเห็นแบบบ้านเมืองเขาอะอยากจะเห็นร้านค้าอยากจะเห็นความเป็นอยู่ของคนที่ดานังเนี่ยค่ะว่าเขาอยู่กันยังไงร้านค้ามีอะไรแบบไหนบ้างนะคะ แต่ก็ มีช้อยที่ดีนะสำหรับคนที่แบบขับมอเตอร์ไซค์ได้เพราะว่าจริงๆที่เนี่ยเขามีให้เช่ามอเตอร์ไซค์เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน แต่พอดีว่า ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น <laughs> ก็เลยต้องอาศัยวิธีการเดินเอานะคะ นี่ข้างหน้าเราก็จะถึงตลาด Corn Market แล้วนะคะอีกประมาณสัก สี่ห้า นาทีนะคะทุกคน มอเตอร์ไซค์ก็จะเริ่มเยอะนะคะเริ่มจะวุ่นวาย โอ้ยดีใจมากทุกคนในที่สุดก็มาถึง Corn Market สักทีนะคะหน่อยใช้เวลาในการเดินจากที่พักนะคะมาถึงที่นี่เป็นเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะในการเดินคือแบบโอ้โห burn cal แบบเสื้อนี่คือหลังเปียกเลยนะคะตอนนี้เอาเป็นว่าหน่อยจะลองไปเดินดูด้านในแล้วก็จะไปหาร้านอะไรนั่งกินหน่อยแล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะลองอาหาร local ของที่นี่ด้วยนะคะ ก็จะมีพวกขนมหวานอะไรอย่างนี้นะคะขายอันนี้จะเป็นมันกะทิ คล้ายๆขนม เดินก็ต้องระวังนะคะทุกคนเพราะว่า ทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์คืออยู่ในนี้หมดเลยอ่ะ ก็จะขายเป็นพวกเหมือนตลาดขายส่งของฝากอะไรอย่างเงี้ย ผลไม้นะคะ คนเยอะมากๆเพื่อนๆ บีบไปสุด น่าจะขายของถูกอะค่ะเพื่อนๆ เหมือนกุนเชียงบ้านเราไหม ตาอาโจเขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะ จะเป็นพวกขนมนะคะ ตายแล้วกระปุกออมสินหมู ฉันแพ้กระปุกออมสิน เป็นคนโรคจิตมากนะคะเห็นกระปุกออมสินไม่ได้คือแบบว่าอยากชอบ อันเนี้ยทุกคนต้องบอกว่าเดินงงในดงดานังจริงๆคือแบบว่า เขาขายของแปลกๆเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแบบทรงเจดีย์นะแต่ว่าเขาใช้กระเทียม เขาใช้กระเทียมมาทำอ่ะน่าจะเป็นของแบบ ในช่วงปีใหม่หรือเปล่าของอาจจะเป็นของที่เขาเอาไปใช้เซ่นไหว้ในช่วงตรุษจีนของคนดานังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ของแห้งกำลังดูอยู่เพราะว่าน้องสาวอยากกินเป็นกุ้งแห้งแบบเผ็ดๆเรายังไม่เจอเลยอ่ะ <laughs> จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงแล้วเขาสับใส่พริกอ่ะ คล้ายกิมจิอะไรสักอย่าง ซินเจ้า
Kim chi.
กิมจิ
Kiều chua.
เป็นกิมจิ vietnam นะคะ
Dạ, kim chi ký bảy chục.
ทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นกิมจินะแต่เราดูแล้วมันก็ไม่ค่อยเหมือนกิมจิของเกาหลีเท่าไหร่น่าจะเป็นกิมจิที่พัฒนาสูตรเป็นแบบของที่ดานังนะคะเพราะว่าเหมือนที่นายบอกว่าที่นี่คนเกาหลีเยอะมากเลย เห็นแบบแจกันแล้วก็กระถางธูปสวยมากเลยนะคะ ที่ตลาดตรงเนี้ย อันนี้จะขายเป็นพวกเป็นชามลายคามนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบพวกกระถางธูปแจกันแบบทรงจีนๆหน่อยนะคะ ทุกคน สวย แล้วก็จะมีแบบที่จุกกำยานนะคะแบบนี้ที่ใส่กำยาน โอ้คนเยอะมากจริงๆทุกคน ของกินของเขานะคะ ก็มีแปลกๆเยอะมากเลยอ่ะแบบหน่อยอยากลองหลายอย่างมากเลยอ่ะ คือมันละลานตาด้วยความที่สินค้าหรือของที่ขายมันมีหลายๆอย่างที่มันแตกต่างจากบ้านเราอะนะคะ ทำให้แบบ บางอย่างอยากซื้อกลับอะแต่กลัวแตกอะ ชุดถ้วยชาอะไรอย่างเงี้ยชอบ อุ้ยนี่ลูกอะไรอ่ะ ร้านนี้ขายพวกผ้าพันคอพวกโบนะคะ คนแน่นอึบเข้าไม่ได้เลยนะคะทุกคน อุ้ยนี่ลูกอะไรอ่ะ สับปะรดสีแดง ทุกคน หน่อยอยากลองกินผลไม้หลายอย่างมากเลยอ่ะแต่แบบไม่รู้จะเขาจะแบ่งขายยังไงนะ เพราะว่าคือกินไม่หมดแน่ๆกับสองก็คือไม่มีมีดด้วยนะคะ ไม่รู้จะปอกยังไงเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนหน่อยเห็นข้างในมีขายของกินด้วยนะคะ จะลองเดินเข้าไปดู โอ้ my god ด้านในคือเป็นร้านขายของกินเลยนะคะทุกคน กรีเปอร์ เดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าเราจะกินอะไรกันดี หน่อยก็พยายามหากุ้งปูตัวเล็กๆให้น้องสาวอยู่เพราะว่าน้องสาวบอกว่าอร่อยชอบอยากกิน This is how much How much นี่มันจะเป็นแบบเหมือนปูตัวเล็กๆหวานๆกรอบๆนะคะ น้องบอกว่าน้องชอบ หมื่นห้า อ่าประมาณแสนห้านะคะครึ่งกิโล เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ไปฝากน้องนะคะเพราะน้องอยากกินมันจะเป็นเหมือนปูตัวเล็กหวานๆอะ เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แม่ค้ามาแล้ว อุ้ยเขาใส่แบบใส่ขวดแบบดีมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ตอนแรกนึกว่าเขาจะใส่ถุงให้ โอ้เยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆ เออเยอะอยู่นะเพื่อนๆได้มาเรียบร้อยนะคะทุกคนอันนี้เอาไปฝากน้องสาวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นร้านขายพวกเหมือนคล้ายๆไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย คนกินกันเยอะอยู่นะ ฮัลโหล แบบมันเยอะมีหลายร้านมากหน่อยกินไม่ถูกว่าจะกินอะไรดีนะคะคือขายเยอะมากอ่ะ แล้วแล้วแต่ละร้านคือเมนูมันต่างกันของหวานก็อยากกินของคาวแบบก็อยากกินนะคะทุกคน คือในความเป็นจริงอยากจะกินร้านนี้มากเลยเพราะว่าคนเต็มมันต้องเป็นร้านที่อร่อยแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> สินเจ้า คืออยากกินร้านที่คนเยอะๆอ่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันจะต้องอร่อยอ่ะ แต่เดี๋ยว กินข้าวดีกว่าตั้งแต่มายังไม่ได้กินข้าวเลย โอเคโอเค This a pork โอเค
Chicken.
โอเค เดี๋ยวหน่อยจะเลือกกินข้าวนะคะก็จะเป็นพวกแบบข้าวราดอะไรประมาณนี้นะคะ เราอยากกินผักด้วยอ่ะ เอา rice ต้องบอกเขา โอเค I order this one เอาอันนี้นะคะเขาจะเอาหมู this one อ๋อเขามีผักให้ด้วย โอเค มีมีผักเขาด้วยอันนี้ค่ะ วัน yes and this แล้วก็จะเป็นปลาหมึกเหมือนหมึกหวานอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ รอนิดหนึ่งนะคะ แหมมาแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นวันแรกที่ได้กินข้าว ตั้งแต่มาดานังนะจ๊ะ โอเค ก็คือจานนี้จะอยู่ที่สี่หมื่นดองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวเราจะมากินนะคะปลาหมึกก็จะเป็นแบบ อ๋อ ปลาหมึกกับเพื่อนๆเขายัดไส้อะไรไม่รู้อะแบบมีไส้เหมือนเป็นพวกเครื่องในอะไรสักอย่าง อืม อร่อยนะ เหมือนรสชาติเอ่อ อืม หมูทอดอร่อยเลยทุกคน เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ถ้าเดี๋ยวพาไปเดินดูอย่างอื่นกันต่อในตลาดนะคะ คือจะบอกว่านางขายดีมากเลยนะคะ ขายดีแบบมากๆมากๆ คือคนแบบมาสั่งแบบตลอดเลยอ่ะ มันเป็นข้าวราดแกงนะคะ แต่ว่ากับข้าวของเขาเนี่ยก็คือรสชาติแบบเข้มข้นอร่อยเลยนะเพื่อนๆ คือกินง่ายมาก กินง่ายมากๆ อร่อยมากๆนะคะ เราก็เดินวนกลับมาร้านของหวานร้านเดิม คนก็ยังไม่บางเลยอ่ะ คือแบบ คนเยอะขายดีมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปเดินดูร้านอื่นเผื่อร้านอื่นมีอะไรให้เรากินกันนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันต่อข้างนอกดีกว่า
Mình mua bộ sữa ngon, bộ sữa tặng nữa. Ê, nó không chịu trái cây mà mấy dắt xe ra.
โอ้โหเพื่อนๆอยากจะบอกว่าคนเยอะมาก มอเตอร์ไซค์แบบ ใช้คำว่าเป็นหมื่นคันได้เลยมั้ง คือเยอะมากๆเลยอะค่ะเพื่อนๆคน เดี๋ยวเราจะไปลองกินน้ำฝั่งนู้นดูนะคะ ว่ามันมีน้ำอะไรขายบ้าง ดูดิเขาเอามะพร้าวมาทำเป็นแบบ แกะสลักอะแบบสวยๆเลยอะ แล้วก็มีแตงโม เอ่อ this one ก็เดี๋ยวสั่งเป็นน้ำส้มอันนี้กินนะคะ แก้วหนึ่งที่สองหมื่นดองนะคะ Can I sit here? ทุกคนคือบอกเลยว่าตลาดใหญ่มาก แล้วก็เดินแบบแทบจะไม่ทั่วเลยนะคะ แล้วก็คนมันเยอะมากๆด้วยหน่อยก็เลยแบบถ่ายเก็บบรรยากาศ แล้วก็ถ่ายเก็บพวก ของแปลกๆอะอะไรที่มันแบบไม่เหมือนบ้านเราให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ใครติดตามคลิปนี้ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าแบบมีอะไรที่ดูแล้วแบบน่าสนใจทำให้แบบอยากจะมาเที่ยวที่ดานัง vietnam กันบ้างอะนะคะ มาแล้วนะคะน้ำส้ม <laughs> ในการคุยของคุณป้านี่คือแบบ acting ป้ามาสูงเหมือนกันนะบอกเลย <laughs> อธิบายเองนะเหมือนป้าเจ็บคอ ป้าตะโกนเยอะไปหรือเปล่า <laughs> อืม เพื่อนๆทุกคนมันไม่ใช่น้ำส้มค่ะ มันเป็นน้ำเสาวรส ก็ หวานๆเปรี้ยวๆดีนะคะ ที่นี่ส่วนใหญ่เครื่องดื่มเขาจะใส่น้ำแข็งน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อน้ำมาแก้วนึงเนี่ยเราจะได้กินน้ำแบบเต็มๆเลย ซึ่งก็จะต่างจากบ้านเรานิดนึงบ้านเราค่อนข้างน้ำแข็งอัดแน่นแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ดานังเนี่ยที่หน่อยซื้อน้ำกินหลายๆร้านคือเขาจะใส่น้ำแข็งแค่นิดเดียวน้ำก็จะเต็มแก้วเลยนะคะ แรกๆมานะคะ ก็จะตกใจกับเสียงบีบแตรอยู่ไปอยู่มาโอ้เสียงบีบแตรก็เพราะดีเหมือนกันนะ <laughs> คิดบวกคิดบวก